ดราม่าคัลแลนพี่จองทริปพาเที่ยวชุมพร ชาวเน็ตตำหนิไกด์ขาดความเป็นมืออาชีพ วางตัวไม่เหมาะสมดูแล้วรู้สึกอึดอัด กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกครั้งสำหรับ 2 ยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวเกาหลีใต้อย่างคัลแลนและพี่จอง ซึ่งทริปนี้มีแดนไปด้วยครับ โดยทาง Facebook Page Poetry of Beach ได้มีการสรุปดราม่านี้เอาไว้ ผมขออนุญาตนำเอาข้อมูลมานำเสนอ ขอบคุณข้อมูลจากทางเพจ Poetry of Beach ด้วยครับ ดราม่าของช่อง cullenhateberry ตอน 3 หนุ่ม 3 มุม ซึ่งมีคัลแลนพี่จองและน้องแดน พาเที่ยวชุมพร EP 3 แต่เกิดดราม่าขึ้นเมื่อไกด์นำเที่ยวในทริปนี้ ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าขาดความเป็นมืออาชีพและวางตัวไม่เหมาะสม ดูแล้วรู้สึกอึดอัด ซึ่งหลังจากที่ได้โพสต์ออกไป มีคนเข้ามาตำหนิพฤติกรรมของไกด์ถึงหมื่นกว่าคอมเมนต์เลยทีเดียวครับ รวมทั้งคนที่อยู่ในวงการท่องเที่ยวหรือว่าคนที่ทำอาชีพมัคคุเทศก์จริง ๆ มีคนเข้ามาแนะนำว่าการเป็นไกด์มืออาชีพนั้น จะต้องทำอย่างไรบ้างจนกลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์สำหรับทริปนี้มีไกด์เป็นผู้หญิงครับ ซึ่งเธอแนะนำตัวเองว่าเป็นเด็กเรือหรือเป็น Assistant หรือผู้ช่วย หรือไกด์ก็ได้ และมีผู้ช่วยอีกคนสำหรับมาช่วยในการถ่ายภาพ โดยประเด็นต่างๆที่เป็นดราม่าและมีคนในวงการท่องเที่ยวเข้ามาแนะนำอย่างเช่น การแต่งตัวของไกด์ไม่มีความเป็นมืออาชีพ คือเธอจะสวมเสื้อเว้าหลังลึก ไกด์ควรที่จะแต่งตัวให้สุภาพมากกว่านี้ มีตราของบริษัทที่เสื้อ และต้องแขวนบัตรมัคคุเทศก์ไกด์ให้ลูกทัวร์จ่ายค่าเข้าชมสถานที่ที่เกาะนางยวนให้ด้วย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไกด์จะไม่ให้ลูกทัวร์จ่ายให้อย่างเด็ดขาด ไกด์นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์คัลแลนและผู้ช่วยนั่งซ้อนท้ายพี่จอง ซึ่งไกด์ทั่วไปจะไม่นั่งซ้อนลูกทัวร์แต่จะขับขี่เองและขับนำขบวนลูกทัวร์เสมอ ไกด์นั่งร่วมวงทานอาหารกับลูกทัวร์ทั้ง 3 มื้อ มื้อเย็นก็ยังตามไปทานด้วยที่ร้านและพูดว่าไม่เป็นไรกินด้วยกันเดี๋ยวชิมด้วย ซึ่งไกด์มืออาชีพจะไม่ทานอาหารร่วมกับลูกทัวร์ต่อให้ลูกทัวร์ชวนก็ตาม ถือเป็นมารยาทขั้นพื้นฐานของไกด์ที่ต้องแยกโต๊ะทานเพื่อให้ความเป็นส่วนตัวกับลูกทัวร์เผื่อเขาปรึกษางานหรือคุยเรื่องส่วนตัว ไม่มานั่งแทรกจนลูกทัวร์เกรงซึ่งจะเห็นได้ว่ามื้อนี้ไม่มีบทสนทนาอะไรของ3หนุ่มเลยทริปจบไปตั้งแต่ตอนบ่ายแล้ว แต่ตอนเย็นไกด์ยังตามไปทานข้าวด้วย เมื่อจบทริปไกด์จะไม่ไปไหนมาไหนกับลูกทัวร์อย่างเด็ดขาด ไกด์ต้องให้พื้นที่ส่วนตัวและเคารพความเป็นส่วนตัวของลูกทัวร์เสมอ อาจจะแนะนำร้านอาหารให้แต่จะไม่ตามไปทานด้วย ได้ยินเสียงไกด์พูดแทรกหรือเมาส์กันเองกับผู้ช่วยตลอดเวลา แต่เป็นการพูดเรื่อยเปื่อย ไม่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับสถานที่ ไกด์พูดจากับลูกทัวร์แบบห้วนๆไม่มีหางเสียง ลักษณะเหมือนเพื่อนคุยกันเหมือนพยายามสนิท ก่อนแยกทางกันคัลแลนพูดขอบคุณไกด์แต่ไกด์ทำหน้างองแงกระทืบเท้าแบบนอยๆและพูดว่าถ่ายตอนไม่สวยแล้วอ่ะคนที่อยู่ในวงการท่องเที่ยวชี้ว่าหน้าที่ไกด์คือให้บริการแนะนำการท่องเที่ยว ดูแลความปลอดภัยของลูกทัวร์และให้พื้นที่ลูกทัวร์ได้สนุกสนานกันในกลุ่ม ต้องพึงระลึกไว้ว่า ไกด์ไม่ใช่เพื่อนร่วมทริปของลูกทัวร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทริปนี้ลูกทัวร์ต้องจ่ายเงินซื้อ private trip เขาต้องได้รับความ private อีกคนบอกว่ากฎสำคัญของวิชาชีพใดๆก็ตามคือ การไม่ใช้วิชาชีพของตัวเองมาแสวงหาผลประโยชน์อื่นแอบแฝงจากการทำหน้าที่ นอกเหนือจากค่าตอบแทนที่พึงได้รับ นี่เป็นเหตุผลที่การประกอบวิชาชีพใดๆ จึงต้องมีการสอบและคัดเลือก เพราะต้องการให้ได้บุคคลที่มาประกอบวิชาชีพอย่างมีมาตรฐาน หลายคนมองว่าเหตุผลที่ EP นี้ตัดต่อเสร็จล่าช้า นั่นก็คือห่างจาก EP 2 ถึง 8 วัน น่าจะเป็นเพราะตัดต่อยาก เนื่องจากว่าไกด์นั้นเกาะติด 3 หนุ่มตลอด จนเหมือนมาเที่ยวด้วยกัน ทริปอื่นๆ ก่อนหน้านี้จะเห็นว่าไกด์ให้พื้นที่ส่วนตัวมาก ไม่รบกวนลูกทัวร์และจะพยายามไม่โผล่เข้ามาในเฟรม อยากให้เรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาสำหรับไกด์ทุกคนว่า การเคารพความเป็นส่วนตัวของลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญ ต้องเว้นระยะห่างกับลูกทัวร์ไม่ทำตัวสนิทสนมกับลูกทัวร์จนเกินงาม ซึ่งถือเป็นการเคารพหน้าที่ของตัวเองด้วย อยากให้บริษัทนำเที่ยวชี้แจงเรื่องมารยาทของไกด์และรับเรื่องนี้ไปปรับปรุง ล่าสุดมีคนสืบทราบแล้วครับว่าบริษัททัวร์ชื่ออะไร เพจบริษัททัวร์เลยเจอทัวร์ลงครับ คนเข้าไปสอบถามว่ามาตรฐานในการให้บริการเป็นอย่างไร และผู้หญิงคนดังกล่าวนั้นเป็นไกด์จริงหรือไม่ มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพหรือไม่ ในขณะที่หลายคนเชื่อว่า เธออาจเป็นเจ้าของกิจการที่ตั้งใจมาดูแลลูกทัวร์ VIP ด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตามมีบางคนเห็นต่างครับว่าดราม่านี้เกิดขึ้นเพราะว่าไกด์นั้นเป็นผู้หญิงหน้าตาดี และมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับหนุ่มๆด้วยทำให้แฟนคลับนั้นไม่พอใจและอิจฉา แต่หากเป็นไกด์ผู้ชายเชื่อว่าจะไม่มีดราม่านี้เกิดขึ้น ยิ่งถ้าเป็นผู้ชายหน้าตาดี อาจจะมีคนอวยและขอวาร์ปด้วยซ้ำไป แต่ก็มีคนแย้งว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพศหรือหน้าตา แต่เป็นเรื่องของความเป็นมืออาชีพในการทำงานล้วนๆ พฤติกรรมเช่นนี้ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามก็สมควรที่จะโดนตำหนิ และล่าสุดทางช่อง Cullen Hateberry ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นดราม่านี้แล้วครับ โดยทางช่องได้ออกมาชี้แจงว่า สวัสดีครับจากทีมงานช่อง Cullen Hateberry เราจะมาชี้แจงประเด็นในส่วนของไกด์ในคลิปชุมพร EP 3 ครับ เราได้พูดคุยกับไกด์และบริษัททัวร์ซึ่งในวันนั้นไกด์ที่จะนำทัวร์ไม่สามารถมาได้ ดังนั้นน้องที่เป็นเด็กเรือจึงมาเป็นไกด์ให้เราแทนครับ ซึ่งทางบริษัททัวร์ได้ขอโทษสำหรับการทำงานของน้องที่อาจจะไม่ได้ตรงตามการทำงานของไกด์นอกจากนี้น้องยังเป็นแฟนคลับของช่อง Cullen Hateberry มาเป็นเวลานาน น้องได้ทำการขอโทษจากใจจริง ที่อาจจะทำให้หลาย ๆ คนอึดอัด ทางบริษัททัวร์ได้ทำการขอโทษต่อทีมงาน Cullen Hateberry ที่อาจจะรบกวนการถ่ายทำโดยไม่คิดให้รอบคอบ และเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกไม่สบายใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และนี่เป็นการแสดงความขอโทษจากบริษัททัวร์ครับ ทางทีมงานช่อง Cullen Hateberry ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งที่ไม่สามารถสื่อสารและอธิบายสถานการณ์ ให้ผู้ชมทราบได้อย่างถี่ถ้วนในวิดีโอ ทั้งคัลแลน พี่จองและน้องแดนไม่ทราบในประเด็นนี้ เพราะในทริปนี้ทั้ง 3 คนสนุกสนานและแฮปปี้กับทางบริษัททัวร์และไกด์ครับ ในอนาคตเราจะทำงานให้มากขึ้นเพื่อสร้างคอนเทนต์ที่สนุกสนานครับ